เจ้าพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ย ช่วยลูกช้างด้วยเถิน ปีนี้ทำไมมันยากแค้นเหลือเกิน ขอให้ลูกช้างพวกลูกช้างทุกคนเนี่ย ขอให้ร่ำรวยมีเงินทองกับเขาด้วยเถินสาธุ ลำบากเหลือเกิน
ลูกช้างทั้งหลายไม่ต้องมารบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว เพราะปีใหม่ปีนี้รัฐบาลมอบของขวัญจำนวน100 ชิ้นให้กับประชาชน ธนาคารออมสินมอบเงิน 500 บาท ให้ลูกค้ารายย่อยที่ใช้บริการสินเชื่อวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทชำระดีไม่น้อยกว่า 3 ปี เพิ่มรางวัลพิเศษสลากออมสินดิจิตอลฉลองปีใหม่จำนวน 20 รางวัลรางวัลละ 1 ล้านบาทธกส.มอบของขวัญโครงการชำระดีมีคืน โดยการโอนคืนดอกเบี้ยเงินกู้เข้าบัญชีให้แก่ลูกค้ากระทรวงการคลังโดยกยศ.ลดเบี้ยปรับ100% กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มอบของขวัญโครงการส่งการ์ดอวยพรช่วงเทศกาลปีใหม่ ยกเว้นค่าตราไปรษณียากรผ่านบริการไปรษณีย์ กระทรวงมหาดไทยโดยสถานธนานุบาลทั่วประเทศลดดอกเบี้ยสำหรับเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทใน 2 เดือนแรกไม่คิดดอกเบี้ย ได้รับของขวัญดีๆไปแล้ว ช่วยกันทำงานมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาประเทศไทยของเรานะจ๊ะ
โอ้ขอบคุณรัฐบาลแจ๋ว เฮ้